ได้เวลาอาหารควรแล้วขอเรียนเชิญท่านอบเกียรติบัติให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาช้นอนุบาลสาและชั้นอนุบาในที่ยวหกโรงเรียนอนุบาลถุงยวงประจำปีการศึกษา2 5ง0ันหยค่ะขอเรียนเชิญค่ะกยุ Yeah, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer the no, man, I still go. Go, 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 hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.

สถาบันนี้ระชินีประ,ประาจาักสถาบันนี้แต่ในทางที่เป็นคุณประโยชน์แต่ในทางที่เป็นคุณประโยชน์ไม่เถึงควรในโทษไม่เถึงควรในโทษ

Yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha nah f I'm likely. I be taking shots, yeah. Cold-blooded icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right see. And I am playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain. Uh.

โอ้ขนมเต็มอ,อันนี้ขอ,ของปลาโอ้นี่รสพวงทั้งนั้นเลยนะถูกใจไหม ขอ,องเงินเ็จหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่ความวุ่นวุ่นของเด็กนะครับลืมกับไลค์กับแชร์กัติดตามช่องคัปเตอร์คาเฟ่เป็นกำลังใจในการทำเพจให้คัพเรตสวับนีคัปเตอร์ราตรสวัสดีครับ